ด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือเรือหลวงทนบุรีซึ่งปลดประจำการแล้วนำมาตั้งเป็นอนุสรณ์อยู่ที่โรงเรียนในเรือจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ครับเพราะเป็นหนึ่งในสามเรือหลวงของไทยที่สู้รบกับฝรั่งเศสเมื่อ74ปีก่อนจากกรณีพิพาทระหว่างไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศสซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่17มกราคม ปีพุทธศักราช2484บริเวณหน้าน้ำเกาะช้างจังหวัดตราดโดยทหารเรือไทยมีกำลังเรือเพียง1หมวดประกอบด้วยเรือสามลำคือเรือหลวงทนบุรีซึ่งเป็นเรือปืนยามฝั่งและอีกสองลำเป็นเรือตอปิโดคือเรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชนบุรีส่วนกองเรือฝรั่งเศสได้จัดบวเรือเฉพาะกิจที่7ประกอบด้วยเรือถึง7ลํดโดยมีเรือลามสปิเก ซึ่งเป็นเรือลาดตะเวนเบาและมีเรือสรุปสองลำเรือช่วยลบสองลำนอกจากนี้ยังมีเรือสินค้าขนาดใหญ่ติดอาวุธและเรือดำน้ำรออยู่ด้านนอกไม่ได้เข้าทำการรบหากเปรเียบเทียบกำลังในทุกด้านจะเห็นว่าฝรั่งเศสเหนือกว่ามากทั้งจำนวนแล้วก็ขนาดเรือโดยการรบเกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืดเวลา6นาฬิกาฝรั่งเศสส่งเครื่องบินทะเลหนึ่ลำบินลาดตะเวน เพื่อทําลายอาคารที่เกาะง,ง่ามทหารบนเรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชนบุรีที่กำลังฝึกกายบริหารเข้าประจําสถานีต่อสู้อากาศยานในเวลาไม่ถึง1น,นาทีจากนั้นเครื่องบินได้เริ่มทิ้งระเบิดลงมา2ลูกแต่ไม่ถูกที่หมายเรือทั้งสองลำของไทยยิงกระหน่าถูกปีดฟ้าของเครื่องบินตอนหัวมีไฟลุกจนเครื่องบินฉลาต่ำลงและหายไปทางทะเลตอนใต้ของเกาะไว้ ขณะเดียวกันกำลังทางเรือของฝรั่งเศสแบ่งออกเป็น3หมู่อาศัยความมืดในช่วงเช้าตรู่และความเร็วลุกลำเข้ามาทางด้านใต้เกาะช้างล้าลดยเรือลามสปิเก้ซึ่งเป็นเรือนํายิงถล่มอาคารบนเกาะงามเรือหลวงสงขาจิงระดมยิงใส่จนท้ายเรือถูกยิงเรือลามสปิเก้จึงเปลี่ยนเป้าหมายจากเกาะงามมายิงเรือหลวงสงขาพร้อมกับเรือข้าศึกอีกสองหมู่เริ่มยิงทั้งเรือหลวงสงขาและเรือหลวงชนบุรีอย่างหนัก เรือหลวงชุบุรีจึงแบ่งปืนออกเป็นสองหมู่เพื่อยิงเรือของฝรั่งเศสแต่เรือหลวงสงขาก็ถูกหมู่เรือข้าศึกยิงทหารประจำปืนถูกยิงเสียชีวิตน้ำเข้าเรือไฟไหม้ตอนกลางลำและท้ายเรือจนลูกปืนหมดผู้บังคับการจึงสั่งสละเรือใหญ่เมื่อเวลาประมาณ6นาฬิกานาทีเรือหลวงสงขาได้ทำการต่อสู้กับเรือข้าศึกที่มีขนาดใหญ่กว่าและมีสมรรถนะการยิงที่มากกว่านานประมาณ35นาที ส่วนเรือหลวงชนบุรีได้ยิงกระสุนถูกเรือสองลำของฝรั่งเศสจนเสียกระบวนแต่ก็ถูกยิงตรงค้ายเรือเช่นกันทําให้ถังน้ํามันรั่วไหลออกมาท่วมคลังลูกปืนไฟไหม้กลางลำและท้ายเรือกระทั่งเริ่มจมลงเรื่อยๆทหารประจําเรือเสียชีวิตและบาดเจ็บไปหลายคนลูกปืนหมดผู้บังคับการเรือจึงสั่งให้จละเรือใหญ่เมื่อเวลา6นาฬิกานาทีแต่ทหารฝรั่งเศสยังคงระดมยิงไม่ลดละจนเรือหลวงชนบุรีอับปางลง ส่วนเรือหลวงธนบุรีได้ยิงตอบโต้เรือลามอปิเก้ตั้งแต่เวลา6.38นาทีเมื่อหมู่เรือสรุปของฝรั่งเศสเข้าทำการร่วมลบรุมยิงเรือหลวงธนบุรีด้วยกระสุนนัดหนึ่งตกใต้สะพานเดินเรือและเกิดระเบิดขึ้นทำให้นาวาเอกหลวงซ้อมเบียรพันธ์ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรีเสียชีวิตเรือถูกกระดมยิงจนเกิดไฟไหมนอกจากนี้ยังมีเครื่องบินอีกลำทิ้งระเบิดใส่ลูกเรือเสียชีวิตสนาย ป้อมปืนที่เหลือเสียศูนย์ทหารจึงนําเรือแล่นกลับเข้าสู่บริเวณน้ําตื้นในที่สุดเรือทั้งหมดได้เคลื่อนออกนอกพื้นที่พิสัยทําการรบและหยุดยิงเวลา8ปดนิกาสีนาทีนาวาเอกเบรังเยผู้บังคับการหมวดเรือฝรั่งเศสออกคําสั่งให้กองเรือมุ่งหน้ากลับฐานทัพเนื่องจากเกรงกําลังหนุนของไทยการรบครั้งนี้ทหารเรือไทยเสียชีวิตรวม36นายส่วนทหารฝรั่งเศสที่บาดเจ็บและเสียชีวิตไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน แต่ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญของทหารเรือไทยแม้ว่าจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบแต่ก็สู้จนถึงที่สุดนับตั้งแต่นั้นมากองทัพเรือก็ได้กำหนดให้วันที่17มกราคมของทุกปีเป็นวันสรุดีวีรชนกองทัพเรือและเป็นวันรำลึกถึงยุทธนาวีเกาะช้าง